ก็จะกวักมือไปมา ซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรอย่างนี้ เพื่อเป็นการบริหาร การรำ เคลื่อนไหวเบาๆจ้ะสวเคลื่อนไหวเบาๆสวเคลื่อนไหวเบาๆร่างกายยามเช้าจ้ะ เคลื่อนไหวร่างกายยามเช้าก็จะรำวง เลยนะจ๊ะกอดเองเลยนะจ๊ะ ทำทำยังไงจะให้ตัวเองใส่ได้ หลายชุดมีหลายสี แต่ว่าเคลื่อนไหวไปมาอย่างนี้จ้ะเป็นการบริหาร ยามเช้า ออกกำลังกาย ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายของคนไทยเรา ชุดนี้มันคับจ้ะก็เลยนำผ้าขาวม้าอีสานมาต่อ มาต่อตรงนี้ก็เลยแมทกับจิตใจแสดงออกทางร่างกาย แล้วก็มีความสุข เราอยากแสดงอะไรก็แสดงอย่าไปปิดกั้น อย่าไปปิดกั้นความ วันอังคารก็สีชมพูการใส่ชุดเสื้อผ้าเป็นสีประจำวันก็ดีจ้ะ เป็นการเตือนความจำของสว เช้าวัน พฤหัสสีแสด วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงวันอาทิตย์สีแดง เจ็ดวันเจ็ดสีมณีเด้ง ก็ ลำ ลำวง ท่านี้ ลำวงลำวงนี่ก็เป็นการบริหารปังๆทุกคนนะจ๊ะ bye bye I love you แล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะกันเลยจ้ะเนาะนี่ก็ผ้าแพรวาจากพวกผม อันนี้ก็เป็นผู้ติดกระเป๋าติด หน้าอกเสื้ออะไรก็ได้ตอนนี้ก็เอามาติดผม การ ใส่ความมั่นใจลงไปเนาะ ใส่ความมั่นใจเคลื่อนไหวไปมาอย่างนี้จ้ะเป็นการบริหาร ยามเช้า ออกกำลังกาย แล้วก็ลำลำขึ้นมาอย่างนี้ ลำขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาขยับเอว ขยับขึ้น สวัสดียามเช้าจ้ะ เช้าวันอังคารวันนี้ก็แต่งชุดในชุดผ้าเหนือ ความสุขของตัวเองอย่าไปปิดกั้นนะคะ สมองนี่เปิด เปิดออกมา แล้วก็จะทำให้เรานี่แจ่มใสจ้ะวันจันทร์ใส่สีเหลือง วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียวเป็นคนชอบแต่งตัวแบบ อยากใส่ยังไงก็ใส่อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ขอแต่ว่าให้มันให้มันแมทแมทปังๆทุกคนนะจ๊ะ bye bye I love you แล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายของคนไทยเรา ชุดนี้มันคับจ้ะก็เลยนำผ้าขาวม้าอีสานมาต่อ มาต่อตรงนี้ก็เลยแมทกัน ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายของคนไทยเรา ชุดนี้มันคับจ้ะก็เลยนำผ้าขาวม้าอีสานมาต่อ มาต่อตรงนี้ก็เลยแมทกันเคลื่อนไหวไปมาอย่างนี้จ้ะเป็นการบริหาร ยามเช้า ออกกำลังกาย วันนี้เป็นวันอังคารก็ใส่สีชมพู เพื่อนรอเพื่อนรอชม <laughs> เพื่อนรอชมว่าเราจะใส่สีอะไรวันอังคารนะคะก็ ลำ ลำวง ท่านี้ ลำวงลำวงนี่ก็เป็นการบริหารจิตใจแสดงออกทางร่างกาย แล้วก็มีความสุข เราอยากแสดงอะไรก็แสดงอย่าไปปิดกั้น อย่าไปปิดกั้นความสุขของตัวเองอย่าไปปิดกั้นนะคะ สมองนี่เปิด เปิดออกมา แล้วก็จะทำให้เรานี่แจ่มใสจ้ะก็ ลำ ลำวง ท่านี้ ลำวงลำวงนี่ก็เป็นการบริหารความสุขของตัวเองอย่าไปปิดกั้นนะคะ สมองนี่เปิด เปิดออกมา แล้วก็จะทำให้เรานี่แจ่มใสจ้ะกันเลยจ้ะเนาะนี่ก็ผ้าแพรวาจากพวกผม อันนี้ก็เป็นผู้ติดกระเป๋าติด หน้าอกเสื้ออะไรก็ได้ตอนนี้ก็เอามาติดผม สวัสดียามเช้าจ้ะ เช้าวันอังคารวันนี้ก็แต่งชุดในชุดผ้าเหนือ ก็ ลำ ลำวง ท่านี้ ลำวงลำวงนี่ก็เป็นการบริหารเลยนะจ๊ะก็เองเลยนะจ๊ะ <laughs> ทำทำยังไงจะให้ตัวเองใส่ได้ หลายชุดมีหลายสี แต่ว่า ลำลำลำ ลำวงสระบุรี ทันนี้คนโคราชลำ โคราชเขาก็มีลำแจ่มใส มาสิมาลำ ลำวงสระบุรี คนดีอย่างนี้น่ารัก เป็นการเตือนความจำของสวจ้ะ วันนี้ก็จะมาลำวงนะคะ ลำวง ลำวงก็เลยนะจ๊ะก็เองเลยนะจ๊ะ <laughs> ทำทำยังไงจะให้ตัวเองใส่ได้ หลายชุดมีหลายสี แต่ว่า ก็จะกวักมือไปมา ซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการบริหาร การลำ ลำ รำวง ท่านี้ รำวงรำวงนี่ก็เป็นการบริหารร่างกายยามเช้าจ้ะ เคลื่อนไหวร่างกายยามเช้าก็จะรำวง ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายของคนไทยเรา ชุดนี้มันคับจ้ะก็เลยนำผ้าขาวม้าอีสานมาต่อ มาต่อตรงนี้ก็เลยแมทกัน เคลื่อนไหวเบาๆจ้ะสวเคลื่อนไหวเบาๆสวเคลื่อนไหวเบาๆเลยนะจ๊ะตัวเองเลยนะจ๊ะ ทำทำยังไงจะให้ตัวเองใส่ได้ หลายชุดมีหลายสี แต่ว่า <laughs> ที่ใส่อย่างนี้เพราะว่าเตือนความจำของสวสวจะชอบดูว่าวันนี้สีอะไรวันนี้สีอะไรเป็นเป็นการเตือนความจำของสวนะคะ เคลื่อนไหวเบาๆจ้ะสวเคลื่อนไหวเบาๆสวเคลื่อนไหวเบาๆจิตใจแสดงออกทางร่างกาย แล้วก็มีความสุข เราอยากแสดงอะไรก็แสดงอย่าไปปิดกั้น อย่าไปปิดกั้นความโทน ปะโทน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 ปะโทนโทน ผ้าฝ้ายเนาะผ้าฝ้ายของคนไทยเรา ชุดนี้มันคับจ้ะก็เลยนำผ้าขาวม้าอีสานมาต่อ มาต่อตรงนี้ก็เลยแมทกัน วันนี้เป็นวันอังคารก็ใส่สีชมพู เพื่อนรอเพื่อนรอชม <laughs> เพื่อนรอชมว่าเราจะใส่สีอะไรวันอังคารนะคะกันเลยจ้ะเนาะนี่ก็ผ้าแพรวาจากพวกผม อันนี้ก็เป็นผู้ติดกระเป๋าติด หน้าอกเสื้ออะไรก็ได้ตอนนี้ก็เอามาติดผม จิตใจแสดงออกทางร่างกาย แล้วก็มีความสุข เราอยากแสดงอะไรก็แสดงอย่าไปปิดกั้น อย่าไปปิดกั้นความ พฤหัสสีแสด วันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงวันอาทิตย์สีแดง เจ็ดวันเจ็ดสีมณีเด้ง แล้วก็ลำลำขึ้นมาอย่างนี้ ลำขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาขยับเอว ขยับขึ้นเลยจ้ะเนาะนี่ก็ผ้าแพรวาจากพวกผม อันนี้ก็เป็นผู้ติดกระเป๋าติด หน้าอกเสื้ออะไรก็ได้ตอนนี้ก็เอามาติดผม ลำลำลำ ลำวงสระบุรี ทันนี้คนโคราชลำ โคราชเขาก็มีลำวันนี้เป็นวันอังคารก็ใส่สีชมพู เพื่อนรอเพื่อนรอชม <laughs> เพื่อนรอชมว่าเราจะใส่สีอะไรวันอังคารนะคะแล้วก็ลำลำขึ้นมาอย่างนี้ ลำขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวาขยับเอว ขยับขึ้น ก็จะกวักมือไปมา ซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรอย่างนี้เพื่อเป็นการบริหาร การรำวันอังคารก็สีชมพูการใส่ชุดเสื้อผ้าเป็นสีประจำวันก็ดีจ้ะ เป็นการเตือนความจำของสว เช้าวันไปตรงนั้นเลย นี่จ้ะ ชุดมันครับเราก็ต่อต่อเอง ต่อเองลงไปตรงนั้นเลย นี่จ้ะ ชุดมันครับเราก็ต่อต่อเอง ต่อเองวันจันทร์ใส่สีเหลือง วันอังคารสีชมพูวันพุธสีเขียว วันนี้เป็นวันอังคารก็ใส่สีชมพู เพื่อรอเพื่อรอชม <laughs> เพื่อรอชมว่าเราจะใส่สีอะไรวันอังคารนะคะเคลื่อนไหวไปมาอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นการบริหาร ยามเช้า ออกกำลังกาย เป็นคนชอบแต่งตัวแบบ อยากใส่ยังไงก็ใส่อะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ขอแต่ว่าให้มันให้มันแมทแมทปังๆทุกคนนะจ๊ะ bye bye I love you แล้วก็พบกันใหม่ ในคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ เป็นการเตือนความจำของสวจ้ะ